อ่าสวัสดีครับ
มาเต อาว่าปิดละ
อ่าเดี๋ยวเรามาหาของเล่นกันเนาะที่ร้านเป่าเปาเชียงใหม่นะตอนนี้เรามาเจอ
เป่าเป่า
Pop it เยอะมากเลยมาเดี๋ยวเรามานี่นะครับ Pop it อันนี้รูปปลาวาฬอันนี้รูปดาว อ่ะเดี๋ยวเราเอาไปอย่างละอันเลยดีกว่าให้น้องภูมิมาเอาอย่างละอันที่ไม่เหมือนกันอันนี้รูปอะไรเนี่ย
มังอัก
Among Us นะอันนี้ม้าโพนี่ใช่ป่ะหญิงใช่ไหม
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นมีอะไรอีกอะที่เรายังไม่มีอะ นี่นี่นี่ไดโนเสาร์ภูมิ
เขา
ไดโนเสาร์ เอาไปสองตัวก็ได้ปะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้มัน Pop it แบบเป็นข้อมือเหรอมันขายเป็นถุงอ่ะสามร้อยยี่สิบห้าบาทเลยอ่ะ ฮะ Pop it เป็ดเหรอ โอ้ Pop it เป็ดฮะ
เอาเปียเปียมี
อันนั้นอะไรอันนั้น Pop it อะไรหญิง Pop it เป็นไฟ อืมอันนี้สี่เหลี่ยมอันใหญ่นิดนึง นี่ อันนี้เป็น Pop it ข้อมือ อ่ะเอาไป อ่าตอนนี้น้องภูมิก็ได้ Pop it เต็มรถเลยนะครับโอ้โห นี่นะ โอ้มีแบบเยอะแยะเลยอ่ะ Pop it น้องภูมิอ่ะ โอเคก็เดี๋ยว ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเอาเอาไปไว้เล่นเกมที่บ้านนะหรือว่าเอาไปแข่งกับแม่หญิงนะครับเดี๋ยวคอยดูว่าจะแข่งอะไรกันนะ
นี่มีนนนี้ด้วย
นี่นะครับน้องภูมิมาเจอกำไลข้อมือ Pop it อีกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปอีกสองอันนั้นใช่ Pop it ป่ะหญิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาเอาสีอะไรบ้างอะเอาเลือกไปสองอันมันก็มีแค่สองสีป่ะสีเขียว
เขียวกับชมพู
เขียวกับชมพูอันละยี่สิบบาทได้เพิ่มอีกสองอันนะเดี๋ยวค่อยไปดูรีวิวที่บ้านเนาะ